ตัวนี้
ลูกบักตองหนึ่ง
ต้องหนึ่งบ่
ครับผม
เอามันต้องหนึ่งคือมันอย่างไปลูกต้องหนึ่งเลยบ่ ใบหลอดมีอยู่เนาะอายุ
ใบหลอดบ่ได้มาเพราะว่าผมซื้อเขามาลืม
ซื้อเข้ามา ห้องมาเท่าไหร่ตัวนี้
ตั้งไว้35,000
35,000แม่ลูกลูกผู้ ลูกบักต้องหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ
ในท้องเราก็สมไว้แล้ว
โอ้ ซื้อสองในสามที่แต่มันออกได้เนาะกกหางบักใหญ่นึงพี่น้องครับเอาเบิ่งเอาเบิ่งเอาแข้งขา ลูกต้องหนึ่งเด้อลูกมีถาตะกุนอยู่ตัวนี้ สูงเมตร โอ้หนาปึกเลยเนาะ สี่เหลี่ยมเป็นกระดานเลยไหม เออคืออยู่คืออยู่คืออยู่ตัวนี้ แม่กับบักใหญ่แม่ก็สมเรียบร้อยแล้วแม่เครื่องดำพี่น้องครับ กกหางบักใหญ่พี่น้องหางลำดินอีก ใส่เลขมากที่เลขมาโทรศัพท์ไอ้
แม่สาว14
มีอีกบ่มีอีกบ่ ในงวดเลยเฮ้ยน้อง เออยังหาเอา ตัวนี้30,000เท่าไหร่ก่อนเมื่อกี้
35,000ครับ
35,000มาตัวต่อไปพี่น้องครับมาที่นี่35,000
นี่14,000
14 14ขาบักไงพี่น้องครับสูงเมตรสี่เกือบ30เกือบ40กว่า ขาดน้ำเลี้ยงน้อยนึงเครื่องดำหางลำดินเด้อพี่น้องครับ จักปีจักย่ามของอายุเรา
ว่าปีกว่า
ปีกว่า ปีหน่อยๆเนาะ เอาพี่น้องมาที่นี่เด้อเบอร์โทรเราเด้อพี่น้อง
แย่ออกแกงนุ่มเหรอไม่ได้ส่ง
แยกนู่นเบอร์เราเบอร์ยังนี่คือนี่ศูนย์ยังวะนี่098 908 3853เอาปากกาเขียนไปเนี่ยเดี๋ยว
นั่นสิลืม
เดี๋ยวมันจะลืมปากกาเขียนไปข้างในนะมันจะลืมนั่นแหละเบอร์เราพี่น้องครับ
0989083853ครับ
ครับครับ
ราศีสไลด์
14,000ต้นนั้น35,000แม่ลูกลูกแม่เอ้ยลูกผู้ลูกนี่เป็นลูกต้องหนึ่ง
ครับ
เออลูกแม่นี่
สามล้านมันลุงหมอก
มึงหมอกได้อพี่น้อง โอ้เป็นงัวหลายน้องพี่น้อง ซื้อดีพี่น้องพุ่นนะจุ้งคือรถพุ่นนะ นี่ละทั้งสี่ละมันกำลังดีเนาะแม่นหลายกับบ่ดีสี่ละกำลังมวนเลยนะ พี่น้องเขาไปเบิ่งถ้าแม่นทั้ง YouTube มันลงซากับไปเบิ่งทั้ง Facebook พี่น้องมันจะไวกว่า อุ้ยมื้อนี้ในห้างปากกลางเขาหลายได้มื้อนี้เนาะ
เก็บต้นไปลง
จักหน่อยนี่แหละเดี๋ยวผมตัดต่อให้มันได้คลิปเวลามันก่อนนะ เตรียมรับโทรศัพท์ไว้เลยของพี่ของพ่อใหญ่เนี่ย แวะ ลูกแม่แม่ลูกเล่ โอ้เป็นเฮ็ดมองนั่งแล้วเว้ยมองนี้ คุณนะทีมงานอาจารย์ทันสองจักบาทอันนี้แม่เล่เล่นี่17,000บ่ แม่ลูกลูกแม่ด้วยลูกผู้ งามบ่งามบ่งามบ่พี่น้องเบิ่งเอาเบิ่งเอาแม่ลูกลูก โอ้เป็นเห็ดนั่งอย่างดีเนาะเนาะ เอาท่าเอาท่าเอาท่า17,000บ่17เด้อพี่น้อง ห้องไว้ให้มันถือกันเด้อพี่น้องเด้อ คันใกล้ไรเขาก็บ่ไปส่งในพี่น้องใกล้ๆพ่อได้ค่าน้ำพ่อมันจะไปส่ง17เอาเบิ่งเบิ่งเบิ่งลูกนี่คือสิประมาณบ่เกิน2 เดือนกว่าๆประมาณนี้จะเป็นลูกผูครับพี่น้องแม่เล่ ลูกเล่ ขายดีแต่ลอตเตอรี่ได้เลยเนาะ เรียกได้ดัง เรียกได้ดังเหมือนงวดนี้เรียกได้ดังได้หัวหน้า ตัวใดดัง
มันก็
เดี๋ยวตัวมันออกเนาะเอาใส่เลขมากเด้อพี่
เบอร์หยัง
เร็วโทรศัพท์นี่
โอ้093
093
576
576
6383
6383
นั่นอีแม่สาวนั่น
เอาว่ามีบ่
14,000นั่น
ตัวนี้14,000บ่นี่แม่นบ่ตัวนี้
บ่นั่นบ่แม่นบ่แม่น
ตัวนี้แม่สาวอีกตัวหนึ่งของเพิ่นเมื่อกี้ครับ14,000แม่สาวน้อยเท่าใด14,000 14,000เอา คือแลบลิ้นเดี๋ยวแล้ววะเป็นหยังเนาะ เก่งเนาะแลบลิ้นเนี่ยคุณน่ะ
เก่งมักหยอก
โอ้ โอ้ย
ทันสมัย
เขาท่าเขาท่าเขาท่า เลี้ยวดังดังของกันเป็นด้วย14,000 เออ14,000ตัวนี้เนาะพี่น้อง ตัวผู้เนาะเอาคลิปไม่ยาวแบบนี้
14,800สักล้อม2 ปีกว่าแก่
อ่านเป็นเนื้อไป อ่านเป็นเนื้อไป 14,800มักสอบตัวใดโทรมาครับพี่น้องครับอยากได้ตัวใดโทรมาโอ้บันเฮ็ดเก้าอี้ดังเป็นจุ่มเป็นจุ่มนี่วะ เขาท่าเขาท่าตลาดนี้ แต่เองวะ เอาไผตัวนี้ให้ใช้ยัง เออ เอาเอเดี๋ยวเราเอาเงี้ยๆกันได้มันไหน ของพ่อบ่ 13,500โอ้ยตัวนี้ พี่น้องพ่อไปเลี้ยงอยู่เด้อตัวนี้ คุณอาหางลำดินเลยพี่น้องงอน ว่า
ท่านนี่ไม่แก้ว
โง่มาท่านแขวพร้อม ปีกว่าๆเนาะถึงว่าขาโบดอีกต่างหากครับ ป้ายหูดำหางโบดตัวนี้ตัวนี้
สามพัน
รถมารถมาพอ จะบ้านได้
อยู่ชุ่มหน่อย
ฮะ
ชุ่มหน่อยภาษา
ยังชุมหน่อยวะ อ๋อรถกำลังเขารถกำลังมาพี่น้องครับรถเข้ามาเรื่อยๆ
ตัวดีครับ
ตัวดีเนาะ13,500เอาเบอร์มาเจละเบอร์มาเจละ
088
088
374
374
8113
8113
ครับ
อุ้ยมีง่วงงามหลายเนาะคนอยู่ข้างกงใหม่ไหม
ว่า
อู้สิพยายามทายมันละเอียดพี่น้องเด้ออันนี้ก็หมอน้ำอ้วนนะ
เมื่อวันมันจะตัวละ
อันนี้เครื่องในเนาะไม่ทางไหนของมัน
เสียงไหนเสียงไหน
เอา พี่เป็นแม่
แม่แยกลูกครับลูก
แม่อยากลูกเนาะ
ลูกตัวแรก
ปีนออกมาได้ดีบ้าง เออปีนมั่งสิ อุ้ยใหญ่อยู่หน่อยเนาะ
ยืนงาม
ยืนดีอยู่เฮ้ย ตัวนี้งวดแบบนี้เวลามันได้ลูกลูกมันถึงใหญ่เลยเนาะ
แม่นครับ
โค้งแม่มันใหญ่เด้มันใหญ่ตามแม่ซื้องวดแบบนี้ไปพี่น้องบ่ผิดหวังดอก เออเพิ่นมีจักลูกเลยเฮ้ย
ลูกแรกครับ
ลูกแรกเนาะ เออเอา ลูกแรกพับหนาก็ดีอยู่พี่น้องครับบ่ขาดเลยเนาะ น้ำล่างก็ดีอยู่
บ่ครับบ่มีตำหนิครับ
สูงแป้งเลยว่ะ ลูกแรกห้องไว้เท่าไดเอ๋ ห้องไว้
14,205 บาทครับ
พูนยี่หอดบาท14,205 บาทเอา ต่อกันเอาต่อเอาพี่น้องครับหอยเอจากกันทรลมเอามาตัวเดียวไปเอมานี่
แม่นครับเดียวครับ
นั่นก็แม่นบ่ เออ เดี๋ยวถ่ายพี่ก่อน เรียบเล่าเรียบเล่าแข้งขาเราพี่น้องครับเรียบแข้งเรียบขาเราพี่น้องเด้อ พี่น้องคลิปของโชคดีสิมีหลายตอนในพี่น้องผมสิเฮ็ดหลายตอนเพราะว่า ถ้าแม่นผมลงตอนเดียวยาวๆไปเลยนี่คนมาเบิ่งหรอก เบิ่งที่หัวคลิปมันกับปัดนี้นะสิลงแม่มึง10ตอนเลยล่ะหลายตอนเลย ใส่เบอร์มาเอ๋
093
093พี่
185
185
4698
4698ทั้งกันตะล่มเนาะเอามา1ตัว14,200จักบาท5บาทหรอ
5 บาทครับ
14,200
200 5 บาท
5บาท
แม่ลูกแม่ลูกตัวเมีย
<laughs> มา ที่สวยอยู่ข้างกับหอยเอเมื่อกี้ครับผมคลิปนี้เอาต่อกันเลยพี่น้องเด้อ อ่ะลูกก็อ่อนทอนไอ้เอ้ย
หนาหนังกำลังหนา
ลูกบอกได้ว่า ลูก31บ่เฮ้ยพี่31เนาะ
เพิ่นว่าผสมหลอดอะเพิ่นบ่ฮู้ว่าอะไรผู้เฒ่า
ผู้เฒ่าบ่ได้เก็บไว้คือเก่า
สมแล้วก็แล้วถ้าว่าติด
แม่เล่าโค้งใหญ่ๆเนาะ
ครับ140
ได้อยู่ได้อยู่เดียว140ได้อยู่
ยาวครับ 23,500
23,500
ครับผม
พี่น้องพยายามเบิ่งหลายคลิปแล้วก็เบิ่งพิจารณาเอาไปที่นี่ถ้าบ่ทันพอทั้ง YouTube กับเบิ่ง Facebook มันสิไวกว่าเดี๋ยวจะลงทาง Facebook ให้มันเร็วนะ20,000ตอนแรกก็อ้าย
3,500
3,500เบิ่งเรียบเล่าหน่อยครึ่งหน่อยเนาะไปแต่งเอาเนาะ เรียบเอาหน่อยนึง
งามอยู่เมื่องัวขังของนะ
หางขอกเป็นแนวนี้เด้อยืนขอกเอาแต่ลูก
บ่มีตำหนิครับ
เขาทาเนาะลูกแข้งขาดีเนาะ
ครับแข้งขาดี
ลูกนี่ประมาณ2 เดือนกว่าๆพอดีเนาะ
เดือนกว่า
ประมาณนี้ ค่าน้ำเลี้ยงเอ้า ทากระทา
ยาวไปรถไฟเลย
โอ้ยื่นอย่างดีเลยเนาะ
ครับ
เอาพี่น้อง
บ่แพงครับบ่แพง
ลูกใบหลอดมีแต่ว่าผู้เฒ่าบ่ได้เก็บไว้ ทากระทา สื่องัวในเขตพื้นที่ศรีสะเกษนี่มันดีอย่างหนึ่งมันบ่ต้องไปส่งไกลหน่อยเนาะ
ครับ
พี่น้องทั้งบ้านกันถ้าแม่นการจัดส่งนี่คุยกันเอาพี่น้องเด้อ
ครับ
คุยจะเพิ่นใส่เบอร์มาอยู่ที่นี่
096
096
648
648
7956ครับ
7956
ครับผม
เอาไม้ทวนไหม
096
ครับ
648
ครับ
7956ครับ
โทรมาครับ
23,500
23500สวยสวยเลยคู่กับหอยเอคู่ขางกันตอนนั้นไปทวนเทปเอาพี่น้องเดี๋ยวจะลงคลิปเดียวเลยตัวนี้มันได้ให้มันได้3 นาทีก่อนเนาะเดี๋ยวกัน ได้3 นาทีละ ท้ายม้วนตัวท้ายตลาดนี่เนาะมันบ่ขี้ฝุ่นน้ำแน่
ครับผม เชื่องถูกราคา